สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคนนะคะ ทั้ง FC ใหม่ FC เก่า ยูทูบเบอร์มือใหม่ ยูทูบเบอร์มือเก่านะคะ แล้วก็สวัสดีคนไทยในต่างประเทศ ต่างประเทศในประเทศไทยนะคะ ก็กราบสวัสดีทุกคนเลย วันนี้คำนางจะมาทำภารกิจหนึ่งภารกิจที่ตั้งใจทำมานานมากแล้วแต่ว่าไม่สำเร็จสักทีนะคะ เมื่อวานนี้คำนางก็ได้มีโอกาสที่จะทำภารกิจนั้นไปแล้ว คืออะไรรู้ไหมคะ คือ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 คำนางไปสั่งทำป้ายไวนิลไว้ค่ะสองรายการเลยทีเดียว อยากรู้ใช่ไหมคะว่าป้ายไวนิลที่คำนางนะสั่งไว้ มีหน้าตาเป็นยังไงและเป็นป้ายอะไร ต้องคอยติดตามดูนะคะ ค่ะเดี๋ยวคำนางนะคะจะไปที่ร้านทำป้ายไวนิลอันดับแรกก่อนนะคะ แล้วจากนั้นคำนางก็จะไปติดไว้ที่หน้าบ้านค่ะ ว่าแล้วเราต้องไปที่ร้านป้ายก่อนที่จะได้ดูว่ามันเป็นป้ายอะไรนะคะอ๋อก่อนจะไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คำนางด้วยค่ะ แล้วที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งติ้งติ้งติ้งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนั่นเองนะคะ และนะคะก็ขอบคุณสมาชิกนะคะสมาชิกของคำนางคือไอซ่าชาแนลแล้วก็นางฟ้าขี้เล่นนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในสมาชิกในบ้านคำนางนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านค่ะไปค่ะตอนนี้ก็มาถึงร้านป้ายแล้วนะคะทุกคน ถึงร้านป้ายแล้วนี่ค่ะร้านป้าย แล้วหรือยังเนาะ
นะครับ
มารับป้ายอะค่ะ
อะไรครับ
ป้ายร้านเสริมสวยเมื่อวานนี้ค่ะ
เสริมสวยกับเราชนะใช่ไหม
ใช่ค่ะ เอามือนี้คือเพิ่นไปพักเที่ยงมาจ้า
อ่าครับ
ร้านป้ายนะคะทุกคน มันจะอยู่จอมนางเด้อ รั้วข้างวัดนะคะ อยู่จอมนางซอยแปดหมู่สอง วันนี้ทำป้ายนะคะ มาทำที่นี่ค่ะ เดี๋ยวรับป้ายนะเรามาดูป้ายกันนะคะ ว่าป้ายจะเป็นยังไงนะคะทุกคนเรามาดูกันนะคะว่า ร้านป้ายร้านที่เราไปทำมาเราจะติดยังไง เอื้อเอื้อเอื้อนี่ฮะ <laughs> บอกว่ามันแน่ข้างนอก ห่อนบ่ มันห่อนนะคะอื ตากำลังติด อันนี้ต้องใส่ลวด ใช่ไหม ผูกต่อกัน เสร็จแล้วค่ะ ติดป้ายร้านเสร็จแล้วนะคะ เชิญมาใช้บริการได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่ดูการรีวิวป้ายร้านเสริมสวยนะคะ ป้ายร้านเสริมสวยไทยบ้านคำนางค่ะไปร้านก็เป็นร้านเสริมสวยของคำนางเองค่ะ เพิ่งทำป้ายร้านก็เนื่องในโอกาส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 คำนางเข้าร่วมโครงการของ สวัสดิการแห่งรัฐนะคะไม่ว่าจะเป็นเราชนะสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าคนละครึ่งนะคะ ก็ใครที่ถือสิทธิ์นี้ถือบัตรนี้อยู่นะคะ ก็มาใช้บริการร้านเสริมสวยไทยบ้านคำนางได้ค่ะ ก็เลยถือโอกาสนี้ทำป้ายทั้งสองป้ายเลยไม่ว่าจะเป็นป้ายเข้าร่วมโครงการแล้วก็ป้ายชื่อร้านนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ